กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ เราอยู่ในเกม Minecraft ตอนที่เท่าไหร่แล้ววะ น่าจะ ตอนที่16นะ นี้เราก็ หลังจาก part ที่แล้วเราได้ทำ ปลูกข้าวไปนะครับ แล้วผมยังไม่ได้เก็บของเลย เฮ้ยก่อนหน้านี้เก็บแล้วไม่ใช่เหรอครับ ช่างมัน โอเค อ้าวไม้มาจากไหนวะเนี่ย ช่างมัน โอเคนะครับปลูกต่อ เรา ย้ายน้องฟูจิโกะมาด้านล่างนะครับ วันนี้มีภารกิจ ที่เราจะต้องไปทำนั่นเองนะครับ นั่นคือการย้ายบ้านแล้วก็ทิ้งให้น้องซีอยู่บ้านนี้คนเดียวนะครับ ทิ้งให้น้องผมอยู่บ้านนี้ อยู่โดดเดี่ยวเดียวดาย หวังว่าจะไม่มีใครมาขโมยของนะ เพราะว่าถ้ามีคนมาขโมยของแล้วก็มันจะอาจจะเกิด จุดประสงค์อะไรก็ได้นะ ซึ่งของที่ผมจะจำเป็นเอาไปมากที่สุดก็คือ ของพวกนี้กัน เพราะว่าผมก็เก็บของจาก part ที่แล้วเอาไว้ ในกล่องกลัวของมันจะหายนะครับ ถือว่าเก็บในกล่องมันก็หายได้เหมือนกันแหละถ้าไม่ได้ save พวก save map อะไรอย่างนี้นะ หายได้เหมือนกัน โอเคเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับ ของที่จำเป็นเนี่ย ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเบ็ดตกปลาหนึ่งอันแล้วก็ ถ่าน คือจำเป็นมาก ไม้ก็สัก6อัน นะ มีไม้อยู่ในตัวแล้ว64อันโอ้พอที่จะ ออกเดินทางนะครับ ง่ายมากง่ายมาก เราก็ ไปดู ส่วนด้านล่างดีกว่าไหม หรือว่า จะนอนก็ได้นะ ผมเลือกที่ จะนอนดีกว่า ขอเตียงมันหนึ่งกัน จะได้ไปเกิดที่นู่นนะครับ คือว่าย้ายบ้าน จะได้ไปเกิด ที่นู่นนะ ก็ไม่รู้ว่าจะ มี ดีอะไรหรือเปล่า แต่ก็ เอากล่องคราฟไปด้วยแล้วกัน แล้วก็เอาเตาไปอันหนึ่ง นะ โอเค ผมพร้อมที่จะย้ายบ้านแล้ว คลิปนี้สั้นมากนะครับ มีเวลาแค่นี้จริง ก็ดูไปก่อนแล้วกัน ว่าบ้าน อีกบ้านหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะ โอเคนะครับ ส่วน part หน้าก็ จะ ลองขุด แร่ในบ้านใหม่กันว่าจะเจอเพชรเจอทองอะไรหรือเปล่า เจอก็ขุดไม่เจอก็ไม่ขุดแค่นั้นแหละ นะครับ ต้องลองดูนะ อย่างมัน ค่อนข้างที่จะ อะไรลำบากด้วย ฐานก็เอาไว้ตรงนี้ ไว้ตรงนี้นะครับ ย้ายหมดโอ้โห ถือว่ามีของเก็บอยู่ในช่องไม่กี่อันเพราะเราต้องการกระจกด้วย เอาทรายมาทำเป็นแก้ว เผา ทรายปุ๊บ ได้กระจกปั๊บ ชีวิตนี่มันดีจริงๆเลย เอาทรายมาเผาแก้ว อันนี้ผมทำ ท่าเรือไว้นะครับ ไหนๆมันก็เป็นท่าเรือแล้ว กูทำเป็นสะพานเลยแล้วกัน โอเค วางต่อ วางต่อครับ วางต่อวางต่อวางต่อ ว่าแต่ใครมาสร้างอนุสาวรีย์แถวนี้วะเนี่ย กูนี่หว่า โอเค วางวาง วางเรื่อยๆครับ ชุดเกราะมันแปลกๆไงไม่รู้อะมันเหมือนแบบว่า เราไม่ได้ใส่อยู่มา ใส่อยู่อ๋อใส่อยู่ โอเคใส่ก็ใส่ แต่รู้สึกว่ามันจะเริ่มมืดแหละ ดีนะผมเอาเตียงมา ผมเอาเตียงมาผมก็รู้สึก ดี โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ ทำดาบไปเรียบร้อยแต่ดาบเหล็กพังนี่สวยเลย ทำดาบหินไว้ สู้กับ พวกซอมบี้ แล้วก็ทำเรือไว้ ลำหนึ่ง เรือในเกม Minecraft นี่ต้อง ใช้พายด้วยนะ เมื่อก่อนมันไม่ต้องใช้ รู้สึกว่าถ้าไม่ใช้พายมันจะบังคับง่ายกว่า แต่พอมีพายแล้วรู้สึกว่า ทุกอย่างมันดูแบบ ยากๆไงไม่รู้ จริงๆนะ มันดูยากๆไงไม่รู้อะ โอเค เฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวสีขาว น้องหมาเปล่าวะ น้องหมาแน่ฆ่าแมงมุมก่อน โอเค ที่เราเห็นน้องหมานะครับ เอ้ยอย่าเพิ่งอู้มากันเยอะแยะเลยโอ้โหมากันเยอะแยะมากันเยอะมาเยอะแยะมาเยอะแยะเกิน ไม่ ไม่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 ขอร้องอย่านะครับอย่า ว่าแต่ผมปรับเป็นของไม่ตกยังวะ จะได้ไม่ต้องเสียเลเวล จากคราวที่แล้วนี่ไปตายมาโอ้โห จากเลเวล20นี่เหลือแค่6เองอุ๊ยอย่า ขอร้องอย่า ขอร้องอย่า ไม่ เฮ้ยอ้าวของตกปะโถเอ้ย ไปตอนเช้าน่าจะดีกว่าเอาเลเวลหายหมดเลย โอ้เซ็ง ผมปรับเป็นของตกเอาไว้แล้วเนี่ย โอ้เซ็งครับ เราต้องวิ่งนะครับ วิ่งให้ไป ให้หมดโลกครับผม ดูแอนิเมชัน ในการวิ่ง แอนิเมชันในการวิ่งเป็นอะไรที่แบบโคตรดีนะครับ แต่ไม่รู้ว่าสมจริงหรือเปล่านะ ครับ ไปครับ เราต้องไปเก็บของอย่างรวดไว รวดเร็วทันใจ สวัสดีพี่งัวสวัสดี พี่งัวสวัสดีสวัสดี พี่งัวนี่เสียงคุ้นๆนะ เสียงเหมือนคนวัดเส้าหลินยังไงไม่รู้ เขาน่าจะมาจากเมืองจีนนะครับ อย่างเช่นโอชอบลืออะไรเงี้ย ถ้ามีมอดพี่งัวและพี่งัวถือดาบได้นี่โคตรเท่เลย อุ้ยปลา ปลาเล็กปลาน้อยเราจะไม่ฆ่าปลานะครับเพราะว่าเขายังไม่ทำอะไรเราเลย แต่ถ้ามีปลาปลากระเป้ามาทำร้ายเราก็ จัดการแม่งเลยครับ ปลาปลากระเป้ามันกินแล้วมีพิษไง ไงของผม หู พอมาเก็บของรู้สึกว่ามันแหลกมากเลยเนี่ย ดีนะเรามาอยู่ตรงนี้ ไปต่อครับ เก็บหมดแล้วแน่นะ โอเคครับใส่ชุดเกาะ โอ้โห แล้วทำไมของมันเต็มเงี้ย ปกติของมันไม่เต็มนี่นา เราไปเก็บอะไรเพิ่มหรือเปล่าวะของมันเลยเต็ม เฮ้ย ปกติของมันไม่เต็มนี่ มันเหลือช่องว่างไม่กี่ช่องว่าง เฮ้ยช่างมันเถอะ เราน่าจะไปทำอะไรก่อนหน้านี้แล้วก็ น่าจะไอ้นั่นนะ วันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าทำไมเดี๋ยว ผมตัดออกแน่นอนแต่ละอันนะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องแบ่งเป็น part ไป เนื่องจาก มัน คลิปมันยาวมากนะ คือต้องตัดเพราะคลิปเนี้ยเดิมทีอ่ะมันยาวมา1 ชั่วโมง ผมก็เลยตัด ออกสบางคลิปให้มันเหลืออุ๊ย อุ๊ย น่ารัก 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 ผมตั้งชื่อตัวนี้ว่าน้องซีแล้วกันนะ เพราะว่ามันน่ารักมากเลยนะครับนี่เห็นไหมให้กระดูก ให้กระดูกไป โหกินครั้งเดียวอร่อยเลยอะนะ ตั้งชื่อว่า ฟูริโรแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวแรกชื่อว่าฟูจิโกะนะ ก็ตั้งชื่อว่าฟูริโรกัน ฟูริโร หรือว่าตั้งฉายาว่าน้องซีนะครับ น้องซีนั่นมันชื่อกูเอ้ยชื่อน้องกูนี่มา นี่เป็นหมาน่ารักด้วย ชื่อฟูฟิโรนะ ชื่อฟูฟิโรนะครับ ก็ เดี๋ยวมันก็ตามผมเองละมั้ง ตัวใหม่ๆนะ น่ารัก อุ้ยเจออีกตัวหนึ่ง อุ้ย หมาพันธุ์ดี ดีบันหมานะครับ มีเพื่อนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอีกอันหนึ่งขอ ให้ได้เอ้ย ให้กระดูกหมาเป็นอะไรที่แบบมาเหมือนถูกหวย1 ล้านนะครับ โอเค ตัดไม้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวในโลกนี้ไม่มีไม้ใช้นะครับ เฮ้ย กูตัดออกแล้ว มันไม่มีไม้ใช้ถูกแล้วนี่มา เราต้องปลูกทดแทนด้วยสิจะได้มีใช้ อย่างทั่วถึงใช่ไหมพี่แกะ ลอยวะ เฮ้ยแกะ ขอขนแกะหน่อยครับ ตายแล้วยังร้องอือได้เลย ตอนนี้เราห่างจากบ้านมากเลยนะครับ รู้สึกแถวนี้จะมีแมกมาด้วยนะ มีแมกมาไม่พอยังมีน้องหมานะครับ รู้สึกว่าจะเจอแจ้แถวนี้ แจ้ ลอยวะอุ้ยหมาวับ อู้หมาวับ หมาสายพันธุ์ใหม่ สายพันธุ์น่ารัก หมาวาร์ปได้ ที่นี้ผมมาสำรวจแล้วนะครับ สำรวจกับน้องนั่นแหละ ก็ใช้เรือให้เกิดประโยชน์นะครับ หวังว่าน้องหมาของเราจะตามมาได้นะครับ แต่ถ้าตามมาไม่ได้ก็ ลำบากผมหน่อยแหละ ผมต้องพามันมาทีละนิดทีละนิดอะ โอเค จอดนี่ครับผม โอเคทุบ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 ที่จริงอะไม่ต้องใช้เรือก็ได้นะว่ายน้ำก็พอแล้ว หมามันจะได้ตามมาด้วยจริง แต่นี่คงไม่ตามมาหรอกมั้ง อ้าว ไม่ตามจริงด้วยเดี๋ยวค่อยว่าทีหลัง ปกติมันควรที่จะตามนะ แบบว่าเรา วะ แบบว่าเราพายเรืออย่างเงี้ยมันก็น่ามันควรนี่ไง อ้าวตามมาแค่ตัวเดียว หมาที่แบบหมาพันธุ์นี้คือแบบพิเศษมากเลยอะ คือไม่ต้องว่ายน้ำนะครับ มันวาร์ปเลย หมาใน Minecraft นี่ไม่กลัวน้ำอยู่แล้ว ว่ายน้ำได้ทุกตัวนะครับ โอเค ทรายนี่ผมจะเอาไปทำ เป็น กระจกส่วนหนึ่งด้วย นะครับสำหรับบ้านใหม่ นี้นี่นะครับ บอกเลยว่าบ้านใหม่นี่ อาจจะ ดูไม่สวยหน่อยนะ เพราะว่าผมว่ากะ ที่จะทำ ไม่ค่อยดีจากบ้านแรกสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ ถือว่า ผมจะพยายามทำให้มันดี กว่าบ้านแรกนิดๆหนึ่งแล้วกัน แต่ ขอไม่รับประกันนะครับว่า ไม่สวยอะไรเงี้ย เอาแบบพอดีพอดีอยู่พอได้พอแล้ว นะส่วนบ้านแรกก็ เอาซะใหญ่ อลังการเลย อุ้ยแถวนี้ทะเลทรายป่ะครับ ถ้าแถวนี้เป็นทะเลทรายเราก็ เก็บทรายได้เยอะเลยเนี่ย ใช่ไหม อันนี้ตัวนี้ชื่อฟูฮิโร่ใช่ไหม เนโก เนโก เฮ้ยตัวหนึ่งชื่อเนโกะแล้วกัน เนโกะ ชื่อสเหมือนเพลง เพลงนี้คุณหูเหมือนกันนะ มันเคยได้ ใครยินเอ้ยเหมือนเคย ได้ยินใครร้องสักคน โอเค ทำเป็นเสาสัญญาณไม่ใช่เสาสัญญาณทำให้รู้ว่าทางนี้กลับบ้านนะ เวลากลับบ้านจะได้กลับง่ายๆเฮ้ยผมเจอเกาะส่วนตัวแล้วครับ ผมเจอเกาะส่วนตัวแล้ว ด้านหน้าน่าจะเป็น โอ้โห ดินแดนใหม่ อันไกลโพ้นหรือเปล่าครับ มีทั้งทะเลทราย มีดิน โอ้โห พร้อมที่จะเป็น ดินแดนใหม่ของเรานะครับ งั้นผมขอปักฐานอยู่ที่นี่เลยแล้วกัน นะโดยใช้เกาะนี้เป็นเกาะส่วนตัวนะครับ เนื่องจากมันมี ดินทะเลทรายพร้อมเลยนะครับ เนื่องจากพระอาทิตย์มันจะตกแล้ว นะครับ และตอนนี้น้องหมาก็ไม่วาร์ปมาอีกเลย ผมก็เลยต้อง ตั้ง ถิ่นฐาน อยู่ที่นี่นะครับ โอเค เราเอาแคมป์ไฟมาด้วยแล้วนะครับ เราก็ทำการวางแคมป์ไฟไป นะ อุ้ย ซอมบี้มา ซอมบี้ และ ซอมบี้เรือดำน้ำครับ ซอมบี้เรือดำน้ำครับ ทำไมตัวนี้มันแบบอืดๆจังวะ ช่วงนี้อืดโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีแล้ว มันเป็นเพราะโทรศัพท์มันเป็นเพราะโทรศัพท์หรือว่ามันเป็นเพราะซอมบี้ไม่รู้ โอเคนะครับผมก็ตั้งถิ่นฐาน ไว้แค่นี้แล้วกันเดี๋ยวก็ จะมาทำต่อ part หน้าให้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่า part นี้ เดินทาง มา ก็ ถือว่าครึ่งหนึ่งแล้ว part หน้าเราก็จะมา สร้างบ้าน แล้วก็ตั้งถิ่นฐานตรงนี้กันนะครับ ก่อนแรกผมขอวาง รั้ว ให้เสร็จก่อนนะ ถ้าเกิดตายแล้วก็ผมตัดแน่นอนครับ ตัดไปเป็น part อื่นต่อแน่นอนนะครับ อุ้ย อุ้ยอย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะครับ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา กูบอกว่าอย่าเข้ามาไง เออ ใครยิงวะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอืดๆจริงๆเนี่ย โอ้ มีการช่วยเลยครับ ขอบคุณมากครับ นี่แน่ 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 ออกไป นี่มันพื้นที่ส่วนตัวของเรา อย่านะครับ อย่า พื้นที่ส่วนตัว อย่า พื้นที่ โอ้ย โอเคนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็นยังไงต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ ใครก็อยากให้ผม กลับไปบ้านนู้นไวๆก็ บอกผมได้นะ ส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ